สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว Beyblade จุ่มนะคะ จุ่ม Beyblade งั้นเรามาแกะกันเลยนะคะ แต่ขอแกะแป๊บนึงมันแกะยากหน่อยนะคะ
น้าป้าแกะให้ จุ่มไปเบ็ด ส่งมาอย่างนี้เลยนะเนี่ย
Shopee จาก Shopee
จากร้าน NB Hobby
หรือว่า Shopee ชื่อใน
ใช่
Shopee Shopee จะขายแพงกับไม่แพงใช่ไหม
อืมนี่
เฮ้ยอะไรตัวอะไร
จุ่ม
จุ่มเวลเวเหรอ
อืม เออ
ว้าว
ว้าวโอ้
จุ่มเบเบ้นะคะ
เอามาให้ดูเอาให้ดูหน่อย
ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เฮ้ย มันมีตัวสีดำด้วยอ่ะ แล้วก็มีตัวสีขาว
ต้องได้ตัวหน้ากล่องใช่ไหม
ใช่
ถึงจะเก่งอ่ะ
ใช่
ข้างหลังเป็นไงวะ
อ๋อเนี่ยอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม ถ้าเรียกว่าอันนี้เก่งสุด อันนี้เก่งกลางๆ อันนี้ไม่เก่งเลย ว่าไหม
ไม่รู้
ว่านะ น่าจะใช่นะ แกะเลยดีกว่า
อ่ะตัดให้
เฮ้ย แป๊บนึง ลืมบอกไปเลย
สแกนได้
มันสามารถสแกนแล้วเอาไปโหลดกับอะไรนะ
มาหยิบให้
เอาไปทำกับอะไรนะ
แอปเหรอ
ออนไลน์
แกะได้ไหน
เล่น Beyblade กับออนไลน์อะ เล่น Beyblade กับคนอื่นอะเราชูลงไปแล้วในโทรศัพท์เราก็จะมีอะไรนะ มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
สแกนบาร์โค้ดเหรอ
ใช่ แล้วก็จะมีลูก แล้วก็จะมี Beyblade ลงมานะคะ เก็บกันเลยดีกว่า ถุงน่าจะดำปี้ๆนะ ถุงเป็นไงอ่ะ อยากรู้อ่ะ
เช็คการ์ดไหมมีการ์ดให้เช็คไหม
นิ้วเก็บไม่ตุย
มันต้องไม่เช็คการ์ดใช่ไหมถ้าจะจุ่ม
ไม่อย่าพึ่งดูการ์ด อันนี้เราจะไม่ต้องดูการ์ด น้องจะไม่ดูการ์ด โอเคไหมน้องจะไม่ดูการ์ด ไม่ดูอะไรทั้งสิ้น ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
ความไว้ความไว้ ความไว้
แม่นี่ก็ความแล้วเนี่ย โห ซองดำไม่ปี มันเฉาก๊วยมากกว่านะ
กินไหมนะ
กินเลยสิจะรออะไร โอ้เขามีรอยแกะให้ด้วยอ่ะ สุดยอด แกะไม่ได้
อันไหนคืออะไรบ้างเนี่ยอันไหนเบส
อ่ะ อันนี้เบส
เราต้องแกะอันไหนก่อน ไหนเมลหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้
เราต้องแกะอันไหนก่อน
แกะนี้ก่อน
เอาแบบตื่นเต้นอะ
แกะปูดก่อนก็ได้เพราะว่า
กรรไกรไหม
กัดเลย
อ่ะตัดให้
กัดเลย ขอกัดนะก่อน แกะไม่ได้อะค่ะ
นี่กรีดไว้ให้นะกรีดไว้ให้
ใช่ขอแกะตูดก่อนนะกันจะได้เพื่อนๆทายไปด้วยกัน
ป๋ารู้เลยอ่ะป๋าจับตูดป๋าก็รู้เลยบิดอ่ะ
ตูดสีม่วงอ่ะ นี่มันของปลอมหรือของแท้เนี่ยมันโหมันชัดมากมันชัด มากมันชัดมากมันชัดมันชัดอ่ะ น่ะมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้โหหรือว่าเราจะได้ตัวข้างหน้ากล่อง ได้ตัวข้างหน้ากล่องวะเนี่ย ขอฝากหน่อยนะไฟ ได้บิดอะไร ดูกัน
แล้วเช็ด
เพื่อนๆคอมเมนต์มาด้วยนะ ก่อนที่คลิปนี้จะจบเพราะว่า
ว่า น่าจะเป็นตัวไหนใช่ไหมให้ถ่าย
น่าจะเป็นตัวนี้ถ้าใครอันนี้น่าจะไม่ใช่แหละเพราะว่าดูจากกันแล้วเพราะว่ามันเหมือนกันมาก เนี่ย มันมาสองเซตแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรตื่นเต้นนะ
หลับตาปี โชว์ให้เพื่อนๆดูก่อน
เฮ้ยขอจับก่อน มันจะ
มันเหมือนกันมันเป็นเวลเหมือนกันเหมือนกันทุกตัว
รูปทรง อะไรนะ
เอาให้เพื่อนดูก่อนหลับตา กึ๊บอ่ะยื่นให้เพื่อนๆดู
อะไรอะอะไร
ด้านไหนด้านไหน
ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไร ลืมตาแล้วนะ
<laughs>
เฮ้ยว่าแล้วต้องได้ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยว ใส่นี้ก่อน อ๋ออันนี้ห้าแฉก
มันเป็นห้าอะไรขอดูหน่อย580
เอ๊ะเรามาดูการ์ดกันดีกว่านะ
ไม่ต้องดูแล้วการ์ดมันเป็นแค่นี้
ก็อยากดูการ์ดอ่ะ
นี่ป้าจะบอกให้เนี่ยป้าจะบอกให้มันจะบอกแค่ว่า01เฉยๆ
น้องจะดูแบบว่ามันจะมีออนไลน์เอาไว้ทำออนไลน์เปล่า
นี่ไงนี่ออนไลน์เดี๋ยวเพื่อนๆแอบสแกนเราต้องปิดเอาไว้อย่างนี้
เฮ้ยขอไอ้นั่นออนไลน์หน่อยสิ
สแกนเหรอ
เจ๋
อันนี้คือการ์ดต้องปิดเอาไว้ มันมีโค้ด
ว้าว
มันไม่ได้มีการ์ดอะไรหรอกมันแค่บอกว่าเป็น01เฉยๆ
ไปเบรกขั้นสุดยอด
นี่
เดี๋ยวขอดูการ์ดหน่อย
คืออะไร
<gasps> นี่เราต้องชูดแล้วก็จะมีเบเบดลงมา เพื่อนๆถ้าเราชูดลงไปใช่ไหม แล้วมันก็จะมีลูกข่างมาอีกตัวนึงแล้วก็พุ่งใส่
นี่ combo แนะนำเนี่ย combo แนะนำเขาบอกให้ไปใส่กับโคบอดากูนเนี่ย อันเนี้ย
อุ๊ยอยากได้ตัวเนี้ย
มา
อยากได้หนู อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เฮ้ยเดี๋ยว EP 2เดี๋ยวเอามาทำออนไลน์ใช่ไหม เอามาทำแบบออนไลน์เลยไหม เอาไหม
ลองดูก็ได้ป้ายังไม่เคยทำเลย
น้องมิม ก็ไม่เคยนะ เห็นพี่ท็อปเคย บอกในทีวีมา
<laughs>
ของเล่นเยอะมาก
โอเคแล้ววันนี้ก็ ลาไปก่อน bye bye
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ